อายุ 40 ต้องมีแล้วไหมครีมบำรุงเต็มโต๊ะ ไม่ต้องก็ได้มั้ง เยอะใครจะไปทาทัน เดี๋ยวโทนเนอร์ เดี๋ยวเซรั่ม เดี๋ยวน้ำตบ โอ้ยก็เสร็จแล้วก็เสร็จได้นอนเนาะ บอกเลยหมดยุคจ้ะ ผู้ใดขี้คร้านแต่อยากงามคุณมาถูกช่องแล้วค่ะ ช่องนี้เลยค่ะสวยสะดวกสวยเร็วสวยไว อายุ 43แล้วเด้อ อายุ 43แล้วเด้อ ตัวนี้แนะนำเลยนะ ใครที่เป็นสายขี้เกียจแล้วก็อยากบำรุงขวดเดียวจบมีด้วยหรอ นี่แหละค่ะนะคะ 24 ชั่วโมงแรกสิ่งที่คุณจะได้คือความชุ่มชื้น เมื่อหน้าชุ่มชื้นหน้าคุณจะไม่เหี่ยว หน้าคุณจะไม่แก่ หน้าคุณจะไม่แห้ง ใช้ไป 3 วันริ้วรอย รอยดำต่างๆ จางลง 7 วันแรกนะ หน้าผาก รอบดวงตา อิ่มฟูขึ้นจ้ะ 14 วันบอกเลยฝ้ากระจางลง คนเริ่มทักแล้วนะ แล้วคุณก็จะเริ่มมองเห็นแล้วด้วย แบบเอ้ยแก เพื่อนทักเลย แกไปทำทรีทเมนต์ที่ไหนมาบ่ได้เฮ็ดดอกจ้า ปุกเดียวนั่นละจ้าแล้วเลย แค่ 28 วัน 4 อาทิตย์เท่านั้นจ้ะ เหมือนได้หน้าใหม่ผิวใหม่เลย ตัวเด็ดรีบลองกันเลยนะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้วจ้า